สวัสดียามมื้อเช้าครับพี่น้องครับ มื้อนี้พร้อมแล้ว พร้อมแล้ว พร้อมที่จะเดินทางนะครับ ตื่นเช้าขึ้นมา รับบรรยากาศอาบน้ำเรียบร้อยนะครับ เตรียมของนะครับ สิออกเดินทางนะครับ เตรียมของจะออกเดินทางไปบ้านแพงนะครับ เนี่ย ไปงานไลฟ์สดวันที่ 19 20 นะครับ พี่น้อง แล้วก็เพิ่นได้ยินข่าวว่าเพิ่นสิมีอันจัดงานลอยกระทงนำนะครับ พี่น้องครับ จารย์หลอยก็เลยเตรียมของแล้ว ก็สิออกไปจักหน่อยนี่แหละนะครับ เพราะว่าสิแวะไปเอาของป่าริมโขงอยู่ เพราะว่าพี่น้องสั่งมาหลายนะครับ ว่าสิเป็นหนังเค็ม เขียดแห้ง กบแห้ง ปลาแห้ง จิโปม ปลาแดกนะครับ เดี๋ยวจารย์หลอยสิแวะไปเอาของป่าริมโขงก่อน จั่งสิออกเดินทางเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็บรรยากาศอยู่บ้าน อยู่เฮือนนี่แหละครับ เสียงธนูวาว โอ้ย ดังกุบทิบเลยพี่น้องเอ้ยนะครับ ตื่นเช้าขึ้นมามีแต่เสียงธนูวาว เนี่ย ตูดีดูดีดูดีดูอยู่นี่นะครับ เด็กน้อยแล่นวาวสนั่นเลย ฮอดผู้ใหญ่หมดละนะครับ อ่ะ เช้านี้ก็สิได้บายบายก่อนนะบ้านหลังน้อย เดี๋ยวค่อยพบกันใหม่ เดี๋ยวค่อยมาใหม่นะครับ แต่ว่าตอนนี้ข้าวของเครื่องใช้ก็สิให้เฒ่าแม่มาเบิ่งให้นะครับ นะ ให้ทีมงานมาเบิ่งให้นะครับ ดูแลให้ เพราะว่าจารย์หลอยก็สิออกเดินทาง ย่านมันฮอดค่ำนะครับ โพ่นเสียงธนูพี่น้อง ตู้ดีดูดีดูอยู่นะครับ อันนี้ก็อยู่เทิงเฮียนนี่แหละนะครับ พี่น้อง บ้านกุฏิจารย์หลอยนี่แหละนะครับ ก่อนออกเดินทางมื้อนี้นะครับ ก็สิบายบายเพิ่นซะก่อนนะครับ อีกบ่โดนก็สิได้กลับมาคือเก่านั่นล่ะนะครับ พี่น้อง โอ้ย ล็อกเฮือนก่อน ลมหลายพี่น้องครับ อยู่บ้านลมแฮงนะครับ สาธุเด้อปู่เด้อ เดินทางตลอดปลอดภัยนะครับ โชคๆ หมานๆ สาธุนะครับ อ่ะ เดี๋ยวปิดบ้านก่อน ในห้องไม่ให้ดูหรอก มันรกมาก ปิดไฟแล้วบ่ล่ะ <laughs> อ่ะ ปิดไฟเบรกเกอร์ลงเรียบร้อย ล็อกไว้บัดนี้ โอเค เดี๋ยวสิขนของไปใส่รถนะครับ บัดนี้ บันไดก็สูงขนาดพี่น้องเอ๋ย ก็มีของใช้ส่วนตัวก็สิมีกาน้ำร้อนนี่ล่ะ ขาดบ่ได้ เอาไว้ต้มกาแฟมาม่า เอาไว้ต้มโอวัลตินนะครับ เสื้อผ้าหน้าแพรซักเรียบร้อย ก็เตรียมใส่กระเข่ง โอ้ กระตาดไปนะครับ ใส่ตะกร้าไป โอ้ย น้องบูบูก็ล้างแล้วเรียบร้อยนะครับ พร้อมเดินทางนะครับ ข้างหลังก็มีถังน้ำแข็ง เมื่อคืนทีมงานอบไก่นะครับ บ่ทันได้ล้างถ้วยอยู่ เดี๋ยวจั่งให้เพิ่นมาเมี้ยนเอานะครับ สูบหนองปลาดุกพร้อมมื้อวานนี่นะครับ เครื่องยังตั้งอยู่นี่ บรรยากาศ จัดมินิกันจักหน่อย ปลาดุกเอ้ย ไปก่อนนะลูก ไปก่อนเด้อ เปลี่ยนน้ำใหม่เมื่อวานนี่แหละก็ขายให้พี่น้องป้องปายทั้งบ้านเฮานำนะครับ ก็เหลือบ่หลายดอกพี่น้อง อยู่ในหนองก็สิเหลืออยู่ประมาณว่าบ่ถึง 30 โลนะครับ น่าจะไม่ถึง 30 โลนะครับ ปลาดุกที่อยู่ในหนองเนี่ย ในบ่อนี้นะครับ ก็พอได้ให้ผู้เฒ่าเพิ่นได้เก็บเล็กผสมน้อยนะครับ โลละ 70 บาท ให้ผู้เฒ่าเพิ่นขายอยู่นำบ้านนี่แหละนะครับ ผู้ใดอยากได้ก็มาสั่งเอาผู้ละโล 2 โล พอได้ค่าหมากค่าพลูผู้เฒ่าเพิ่นนะครับ อันนี้ก็สิเป็นเครื่องครัว อาจารย์ลอยยกมาพี้เบิดเมื่อวานนี่ เมื่อก่อนนี่นะครับ อันนี้ก็สิเป็นหม่องกินดื่ม หม่องกินดื่ม หม่องพักผ่อนกินดื่มกันนะครับ ก็สิเอาไว้จังซี่ละนะครับ เพราะว่ายังอีก ยามหนาวยังอีกโดนอยู่ดอก แล้วก็รถคู่ชีพจารย์ลอยคันนี้รถคู่ชีพเด้อพี่น้อง รถคู่ใจ รถคู่ชีพนี่ละนะครับ บักมี่บักม่วงก็อันนี้แน่ยามนี่นะครับ ก็เอาเฟียงใส่อันเหง้ามันนะครับ พอได้ให้มันซุ่มชื่น ยามมาหดน้ำนะครับพี่น้องเนี่ย เอาเฟียงใส่เหง้าไว้นะครับ ไป เดี๋ยวขออนุญาตออกเดินทางไปเอาของป่าริมโขง แล้วก็สิได้เดินทางไปบ้านแพง พ้อกันบ้านแพงพุ้นละพี่น้องนะครับ อันพอดีเอื้อยฮักทางสวีเดนนะครับ พี่สาวฮักนะครับ พี่สาวฮักบอสโจ พี่สาวฮักจารย์ลอย เพิ่นว่าซื้อของไปฝากซ้อนุชนำแหน่เด้อนะครับผม บ่ว่าสิเป็นของส้มของหวานของอาหารการกินนี่ล่ะ อาจารย์ลอยสิแวะไปเอาให้เพิ่นนำนะครับ ขอบพระคุณหลายๆเอื้อยนะครับ ทางสวีเดน เพิ่นโอนเงินมาให้ไปซื้อของนะครับ ขอบพระคุณเอื้อยเด้อครับเด้อนะครับ เดี๋ยวจังใดก็เดี๋ยวไปฮอดบ้านแพงจังว่ากันว่ามีอีหยังแน่นะครับ เดี๋ยวอาจารย์ลอยสิเข้าไปเบิ่งนี่ละ ไปเบิ่งนำกันพร้อม เข้าไปเบิ่งนำกันพร้อมอยู่ตลาดของป่าริมโขงนะครับ เดี๋ยวอาจารย์ลอยก็สิไปต่อคลิปนี่ล่ะนะครับ ต่อกันไปเลยนะครับพี่น้อง อ่ะ เอาส่ำนี้ก่อนนะครับ สิออกเดินทางแล้วพี่น้องนะครับ ห้องน้ำห้องในอิหยังก็ล็อกไว้เบิดแล้วนะครับ เตรียมออกเดินทางกันเลย ไปพี่น้องครับ บ๊ายบาย บ้านหลังน้อยของฉัน บ๊ายบาย แล้วพบกันใหม่นะครับ ปวดอะเสียงธนูวาว ไป ออกเดินทางก่อนพี่น้อง บาดนี้ไปเอาของป่าริมโขงก็สิยาวเลยนะครับ เข้าพุ้นละ เลิงนกทา โพนทอง หนองพอกนะครับ แล้วก็ไปยังตลาดนะครับ เข้าเชียงยืน โกสุมนะครับผม อ่ะ พ้อกันทางพุ้นพี่น้องครับ เดี๋ยวไปเอาของป่าก่อนบาดนี้ จวดจวด พ้อกันพี่น้อง ครับผม ครับผม ฮอดแล้ว ฮอดแล้ว ฮอดตลาดแล้วครับพี่น้องครับ ตอนนี้กำลังสิเอาของไปฝากซ้อนุชกับบอสโจ คุณพี่จากสวีเดนสั่งมาก็จัดให้ อันนี้จิโปม ส่วนมากจิโปมจะเป็นแบบนี้นะพี่น้องเด้อ มีแต่แบบใส่ขี้แล้วนะครับ ใส่ขี้แล้ว ว่าซะ <laughs> คันบ่ใส่ขี้เนี่ยบ่ได้ครับพี่น้อง มันสิเน่ากลางทาง เพราะฉะนั้นเราต้องใส่ขี้ แล้วก็ห้ามเปิดกลางทาง เปิดกลางทางบ่ได้ เพราะอาจารย์ยับยักลำนาห้ามเปิดกลางทาง มันบ่แม่นผ้าอบ บักม่วงสุก เอาไปฝากอีพ่อแหลม ไปฝากอีพ่อแหลม ฝากทีมงานอาจารย์นักดนตรี ฝากยายจืน ฝากสอนนุช ฝากเบิดทุกคน เอาบักม่วงสุกไปห้าถุงนี่ บักม่วงสุกไปห้าถุง จิ๊บผมนี่เอาหมดเลยเนี่ย สี่ถุงเนี่ย เอาเหมาไว้เลย เอาจิ๊บโตหมดเลยนะ บักม่วงสุกห้าถุงนะ เดี๋ยวไปเอาหลายๆ เจ้า เดี๋ยวเขาจะเครียด เออ หนังด้วยสามมัด หนังสามมัดนะ หนังเค็มไปให้เสี่ยเจลิมชี่ เสี่ยเจลิมชี่เอาหนังให้แล้วเด้อ เขียดมีบ่เนาะมื้อนี้เนาะ เขียดกับกบแห้งเนาะ เขียดแห้งกบแห้งเพิ่นสั่งมาหลายนะครับ แล้วก็ปลาแห้ง แล้วก็เนื้อแดดเดียว เด้อ ไปเบิ่งกันเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> พี่น้อง พี่น้องกันนะ
ยายแหลมมาเที่ยวนี่
จ้า ยายแหลมมาเที่ยวริมโขง มาเที่ยวริมโขงเด้อ ลมแฮงแฮง คันมาริมโขงนี่บ่ธรรมดา ลมแฮงๆ สิบ่ธรรมดาเลย ปากแตกเลยเด้ ซบแตก ซบแตก
ยายแหลมก็สิย่าน
ซบแตกครับพี่น้องครับ ฝากเลยเด้อ
จ้า จ้า
ไปพี่น้อง ย่างมาติดต่อเฮาบัด มีอะไรบ้างวันนี้ เดี๋ยวขออนุญาตเอากล้องหน้าก่อนพี่น้อง มันก็ชัดเจนนะครับ โอ้ คุณแม่ เอาห้าถุง ห้าถุงแม่ ห้าถุง เออ เอาไปร่วมกันกับพุ่นเด้อแม่เด้อ จังสิบ่หลงกัน เออ ลวกในงามให้ลูกนะ มะม่วงสุก เอาไปฝากผู้เฒ่าผู้โถเนี่ยนะครับ นี่ร่วมกันนี่ เขาจะเอาไว้นี่ก็ได้ เดี๋ยวลูกสิลืม จะเอิ้นเอา มาทางนี้ก่อนบัดนี้ มาทางนี้ก่อน แม่ปลาหลุดแห้งไปใส่เบิดบัดนี้ เซ็ตคอรอ ตายเลยเด้บัดนี้ มื้อสิเมือบ่มีซ้ำ เนื้อแดด ปลาย้อน นี่ตัว เดี๋ยวเปิดเบิ่งออเดอร์ก่อนเด้อ ปลาย้อนเนี่ยก็ ปลาย้อน ปลาย้อน 8 9 10 ปลาย้อน 10 มัด เอามัดใหญ่เด้อ 10 มัดเด้อ แล้วก็เนื้อแดดเดียวนี่ 10 มัดคือกัน พอบ่นี่
มันมาสิพอ
บ่พอก็เอาซ้ำมี เนี่ย เอาเบิดเลย เนื้อแดดเดียวเหมาหมดเลย
พอดีเป็น 10 อ้าย
โอ้ยเนาะ เอาปลาย้อนกับอันเนื้อแดดเดียวก่อน อันนี้ 10 นะ อันนี้ 10 แล้วจะบอกว่าห่อยังไงเด้อตัวนี้เด้อ แต่ตัวนี้เจ้าเดียว ตัวนี้เจ้าเดียวของพี่เพน พี่เพน จ้า
ก็ลดเอาให้บ่น้ำมัน
อย่าเฝ้า เอาตัวนี้ก่อน ตัวนี้กับตัวนี้ก่อน เดี๋ยวค่อยเรียบเรียงสถานการณ์ก่อน
โอ้ย เขาเหมาให้เบิดหรือเปล่า ข้อยจะไปแห่กฐิน
โอ้ย ไปแห่กฐินใส่อีก
อยู่บ้าน อยู่บ้าน
มาเหมาหอยเดือยเลยพะนะ ว่าตั้งนั้นวะ เดี๋ยวย่างรอเบิ่งอีกก่อน โอ้ยน้องงัวก็มี หอยเดือก็มา นี่โอ้ยเอาบอกหอยเดือไปฝากแม่ยายปีพ่อโต้งก่อนเพิ่นอยากได้ โอ้มันโลกกว่ามันตัวนี้นักอดตัวเลยนี่เอา
มันอ้วนมันอ้วน
มันอ้วนเนาะหน่วยบักใหญ่เลยไปฝากพ่อโต้งแม่ปี อันนี้หมักกระบก ได้แล้วบอกหอยเดือได้แล้วเดี๋ยวกลับมาด้วยแม่เด้อ ไปทางหนาก่อนไปทางหนาก่อน มาเบิ่งปลารสแห้งเพิ่นก่อนกับกบแห้ง
บ่มีออเดอร์บ่นี่
เบิดแล้วบอกกบแห้งนะ
มีซ้ำนี่ล่ะ
โอ้ย จะได้เป็น10ถุงคุณไหม เขียดแห้งบ่นี่บ่มีเหรอ ตายบานมาสิได้เนาะบัดนี้เนาะ กบแห้งสิได้ก็สิได้
150 จ้า
กบแห้งก็สิได้2ถุงนี่บ่ มีบ่กบแห้งทั้งนั้น ปลารสนี่ดิ ปลารสนี่ เอาเลย เอา6กล่อง โอ้มีแต่ตัวพอดีเนาะ สวยๆงามๆเลยเอาเลือกให้รถมักของใดก็เอารถ <laughs> เอา ปลารสปลารส จักผู้ใดแน่บ่สั่งปลารสข่อยก็บ่เห็นทักมาบอกอีกเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าตอนนี้ได้แต่ของพี่เพี้ยน พี่เพี้ยนเพิ่นสั่งมากเลยสิจัดให้เพิ่นก่อนนะครับ จักกล่องละเพิ่น
ตามค่ะ
อ้าว อ้าวโอเคครบแล้วใช่ไหม6กอง นะครับเอาจัดให้เพิ่นเรียบร้อย ปลารสแห้ง กบแห้งข่อยคือมีหน่อยแท้
น้ำจะเล็กเด้อ
บ่ยังอีกบ่อันนี้เอาแล้วเด้อ2อันนี่ เอาเพิ่มเติมอีกจิโปมอีกได้ปลารสแล้วก็เอาจิโปมนำเอาเบิ่นี้เลย จ้าจิโปมจิโปมใหม่ๆสดๆขาวๆเลยนะ ครบแล้วเนาะ อันนี้เฮาครบแล้วเนาะ เฮ็ดจังได๋บัดนี้ก็สิได้กบแห้งซะอีกไปเบิ่งอีกก็เด้อ กบแห้งกบแห้ง เฮ็ดสละโบดค่อยล่ะเฮ็ดโบดค่อยล่ะ งามๆเนาะ มีแต่ตัวงามๆพี่น้องเอ้ยเฮ็ดบดข่อยคือบ่มาบัดนี้
เฮ็ดบดบ่ข่อยบ่ได้มาเด้ได้แต่จิโร่ซื้อให้แน่สองถุงน่ะมันกระเทอะ
ตายเลย นี่ครับแนวของไปฝาก เอาไปฝากแม่ม่านบัดนี้ อันนี้บักสมหม้อเนาะโอ้เนี่ยบักขามป้อม ขามป้อมโอ้ตัวนี้เอาออกให้หน่อย มะขามป้อม แล้วก็บักส้มมอ บุ้ยไปแจกผู้ใดแน่มาหลายแต่บัดนี่เอาไม่เอา
อันนี้คือบ่ถ่ายลง
เมาบนรถนี่
ถ่ายลงเพิ่นเบิ่งในเป็น
โอ้ ผมสิเมื่อขอนแก่นแม่นเพิ่นสั่งมาผมก็มาเอาให้บ่ได้ดอกผมสิไปขอนแก่นแล้ว
อัดถังไปเลยนี่
จ้าจ้า
จ้าเพิ่นบ่ได้เมื่อดอกสิมาแต่
เอาตัวนี้ได้แม่เด้อ
จ้า
นี่แหละครับ
ค่ะเนาะ
เอาเบิดเลยครับเนี่ยเอาไปฝากคนท้องมักสมหม้อแล้วก็มะขามป้อม จ้าจ้ามีหน่วยใดมันเน่าบ่เอาออกให้ได้เด้อโอ้มันซ้ำ
บ่มันอันนั้นของธรรมชาติเฮามันบ่แม่นของปลูกนะธรรมชาติบ่ได้เน่าเด้
โอ้จ้าจ้า โอเคเอา อุดหนุนไป
จ้า
นี่ละจวดจัด จะไปให้ผู้เฒ่าผู้ถือ
จิรอก็บ่อัดถังเงิน
ครับผม เอาปลาแดกก่อนบัดนี่มาปลาแดกตอนใหญ่ ตอนใหญ่ 10 ปุก เอา 10 กระปุกนะคะ ใส่ตัวใดตัวนั้นบ่ โอ้ เพิ่นเตรียมพร้อมแล้วตัวนี้ เตรียมพร้อมแล้ว เอาตอนใหญ่เลยนะ 10 ปุกนะ โอ้โห นี่ละ บักหางแดงๆ บักตัวใหญ่ๆ นี่ละ เอา โอเค ครบแล้วพี่น้อง ขาดแต่เห็ดบด กำลังถ่าเพิ่นมาเอามาส่งอยู่เดี๋ยวนี้ ได้เห็ดบดก็สิเมือออกเดินทาง แต่ว่าเขียดแห้งบ่ได้เด้อ โอ้ย เขียดแห้ง กบแห้งก็ได้อยู่ 3-4 ถุงหนึ่ง ต้องขอโทษขออภัยด้วยแล้วกันนะครับผม อ่ะ โอเค เดี๋ยวพ้อกันใหม่ เจอกันใหม่โอกาสหน้า สำหรับตอนนี้ขออนุญาตเดินทางสู่โกสุมพิสัยนะครับ บ้านแพงพี่น้องเอ๋ย สารคามเฮาพุ่นละ จวดจาดกันอยู่พุ่น อ้าว แมวรา แมวราอยู่พุ่นละครับ สำหรับคลิปนี้เอาส่ำนี้ละพี่น้องครับ สำบายดีอยู่ดีมีแฮง เดินทางก่อนเด้อพี่น้องเด้อ บัดนี้เด้อ จวด